สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยวมาดูฟอร์ดอาจารย์จิน ไถกบหว่านข้าว เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเราลองมาถามลุงว่าวันหนึ่งไถได้กี่ไร่กี่ไร่ลุงวันหนึ่ง
40 50ถ้ากระทงใหญ่ก็50
ประมาณ ในจากปากนะว่า40-50 ไร่ประมาณนั้นเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันก่อน ไม่ใช่อันนี้เอาติ๊กเกอร์มาแปะเล่น เป็นเครื่อง
ที5
เครื่องที่5แต่ว่าไอ้นี่นะ
77
77 T5 เทอร์โบแต่เทอร์โบ ถอดออกมาแล้วนี่เห็นน้ำมันเยิ้มๆเลย เป็นแบบว่าข้อมูลเล็กน้อยๆนะ ซื้อมา 370,000ไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวมาอย่างเดียว แล้วก็มาซื้ออีกประมาณเท่าไหร่ลุง
แสนกว่าบาท
ใบด้านหน้าด้วยแล้วก็ผานหลังมันผานซีนะครับ
สี่
ผานหลังมันผานซีอีกโดนอีกประมาณเท่าไหร่นะ
ที่โน่นมัน ทั้งหมดเนี่ย 70,000 กว่าบาทนะทั้งผานทั้ง
ทั้งผานทั้งใบดันหน้าประมาณอีก 70,000 กว่าบาท ป้าเดี๋ยวเราไปดูการถ่ายที่ของอาจารย์จินกันสักครู่ครับ มาถ่ายกบประมาณ10 กว่าไร่ครับนงละทิวต้นไม้นะครับ โอ้โหแล้วใช้กระบายหวานด้วยเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย หวานประมาณนี่อาจารย์จินมารอแล้วนี่ หวานประมาณ2 ถังกว่าๆข้าวปลดหนี้ มันเป็นยังไงกันไม่รู้นะข้าวปลดหนี้ ไปข้าวนาปีครับ เดี๋ยวสักครู่มาดูอาจารย์จินไถกันโอ้โหคนเดียวด้วยหวานกระบายด้วย บ่ายๆแล้วมั่งเสร็จอะ เดี๋ยวก็ไถกบตามหลังเลยครับ นี่ไม่ได้มาไถกบอย่างเดียวนะครับมายกข้าวให้ด้วย น้ำใจเล็กๆน้อยๆครับ นี่แหละครับเอาข้าวใส่ผานไป2 ลูก ก่อนจะทำการไถกบครับ นาผืนนี้อยู่แถวนาสมอนะครับ ตำบลป่ามะคาบอำเภอเมืองครับพิจิตร นี่แหละครับยกให้ด้วย น่เป็นไงบริการน่ะ ลูกหลานก็ไม่มีแล้ว2 คนปล่อยให้ผู้เฒ่า2 คนมาไถกับมาหว่านข้าวเองลูกหลานเล่นเกมหมด
แกหวานนี่แค่นี้แล้วไง ใช่เหรอนี่หวานแค่นี้หมดแล้ว
เอาละครับจะเริ่มแล้วทำการสั่งการเรียบร้อยแล้ว ขนข้าวมาให้แล้วลายข้าวให้ด้วยครับเป็นไงครับน้ำใจ เล็กๆน้อยๆช่วยเหลือกันครับชาวนา ทำการปรับสปริงอยู่ครับ ปรับเวทหลัง แม่ลุงก็ขยันจริงๆนี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง รางวัลข้างเคียง2 ใบเลยนะเนี่ย ไม่รู้งวดไหนครับ เห็นอาจารย์จินเล่าให้ฟังครับ เอาละครับเริ่มแล้วครับ หลังจากที่ปรับเวท ไปเมื่อกี้นี้ก็ ให้มันเข้าแผ่วๆหน่อย แต่ก่อนนี้ก็ทำแตงโมครับก่อนมาทำนาข้าวเนี่ยครับ เมื่อกี้สอบถามจากเจ้าของปากลุงเลยนะครับ35 ไร่ไอ้เศษๆนี่ไม่นับ ไถกบนะครับไม่ใช้คาดกบไม่ได้ใช้ปั่นกบใช้รถไถใหญ่เลยเอาแบบแผ่วเอา ที่ปรับเวทเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปขิวเลย นี่นะครับรอย ฟิล์มคุมดินไล่แตงโมครับ แหมไปแล้วก็ไม่เก็บให้แกเลยสงสารแกแกก็แก่แล้ว ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนี่ ลักษณะดินก็เป็นดินเหนียวนะครับ ตอนนี้ก็โดนฝนไปก็ร่วนซุยดีครับ อ้าวไปแล้ว ลุงแกก็หวานไปพักไปนะครับนะ <laughs> นั่งแล้ว โอ้โห แน่นอนจริงๆลูกหลานบอกไปเล่นเกมกันหมดแล้ว แหมถ้ามีลูกหลานอย่างนี้ต้องยกที่ให้มูลนิธิหรือให้วัดไปให้หมด แม่ลุงแกก็เหยียบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ย แม่แกก็เหยียบไม่ยั้งนะครับเนี่ย เอาละครับ เราก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามสวัสดีครับ